ไปเชียงใหม่กัน เสือ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราเจอ buddy ที่เราจะไปด้วยกันแล้วนะคะ ก็คือ คุณมูโอของเรา แก๊งเพื่อนเร็ว แก๊งเพื่อน อร่อยปะไม่ทันได้กิน ตอนนี้นะคะเรากำลังรอรถเพื่อที่จะไปทานข้าวนะคะ มื้อแรกของเราที่เชียงใหม่ก็คือร้านพาสต้าอาม่านั่นเอง เราจะไปดูกัน ตุ้ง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  มึงก็เดินสิ
ในประเทศไทย ภาคเหนือเป็นภาคที่ไอซ์อยากมาที่สุดนะคะ หลีกหนีสังคมที่วุ่นวายมาเที่ยวเชียงใหม่ แต่ที่ไหนได้ ลางานมาได้แค่ไม่กี่วัน เลยเลือกเที่ยวแค่ในตัวเมืองนะคะ
โอเค ต่อไปนะคะ เราจะไป เสริมสิริมงคล <laughs> คือเราจะไปไหว้พระนะคะ วัดที่เราเลือกคือวัด ไม่รู้ค่ะ วัดบุปผารามนะคะ สถานีต่อไปคือบ้านข้างวัด ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 แล้วบ้านข้างวัดปิด 6 โมง <laughs> เราจะมีเวลาเล่นอยู่ที่นู่นถึงกี่โมงนะ ก็ใช่ไง <laughs> ไปฮะ จะบอกว่าเรามาถึงบ้านข้างวัดกันแล้วนะคะ แต่ว่า สถานที่เวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะ ซึ่ง เรากับคุณอุ้ม <laughs> ไม่ค่อยมี passion ในการเวิร์กช็อปในวันนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าง่วงกันมากๆนะคะ แล้วก็เลยเดินเอาบรรยากาศเอาเฉยๆนะคะ
ตั้งแต่ไอซ์กับอุ้มลงเครื่องมานะคะ เรายังไม่ได้พักเลย มีแค่แวบ ไปเก็บกระเป๋าที่โรงแรมนะคะ แล้วก็มาเที่ยวกันต่อเลย เพราะว่ากลัวไม่ได้เที่ยวกันนะคะ ทริปนี้เป็นทริปที่มาในช่วงที่อากาศร้อนแบบสุดๆ แถมฝุ่นยังเยอะมากๆนะคะ มาถึงที่เนี่ยแทบจะมองไม่เห็นภูเขาเลย มันเลยทำให้ไอซ์กับอุ้มอ่อมมากๆนะคะ <laughs> แต่ว่าก็พยายาม keep energy ให้มันเยอะอยู่นะคะ เพราะไอซ์ก็ไม่อยากให้อุ้มมาอ่อมด้วยนะ นานๆทีจะได้หยุดด้วยกันนะคะ
อ๋อ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับสถานที่ต่อไปคือประตูท่าแพนะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นแล้วก็ไปเดินหาอะไรกินกันนะ หาที่ทิ้งขยะให้เขาหน่อย
หมด passion ในการเที่ยวของวันนี้
ง่วงมาก
ง่วงทั้งคู่นะคะ
จริงๆแผนของเราอะคือมานอน
แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วก็เลยหาที่เที่ยวค่ะ แต่ว่าก็ใจไม่สู้ Walk one day trip ไม่ใช่ 3 day 2 คืน จะไปรอดไหม กรุณาติดตามตอนต่อไป ทุกคนมีเรื่องจะบอก energy หมดแล้ว ทริปนี้เป็นทริปหลีกหนีสังคมในการทำงานของพวกเราทั้งคู่นะคะ เพราะว่าเราก็เจออะไรที่มัน down จิตใจตัวเอง ก็เลยหาเวลามาเจอกันนะคะ
สุกี้ช้างเผือกขับมา 20 นาที ขอบคุณครับ
ทุกคนไอมีอะไรจะป้ายยา คือร้านนี้อร่อยมากสมูทตี้โยเกิร์ตนะคะ อยู่หลังมอชอนะ คืออุ้มพามาเราก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะคะ แต่ปรากฏว่ามันอร่อยมากเรากินเป็นมะม่วงไปนะคะ คือมันอร่อยจริงๆ ป้ายยานะคะ
แล้ววันนี้นะคะ day one ของเราก็ได้จบลง แบบอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่เป็นไร ถือซะว่ามาลองเชิง วันนี้อาจจะอ่อมไปหน่อยแต่ว่า
พรุ่งนี้ก็อ่อม
พรุ่งนี้เราจะไม่อ่อม พรุ่งนี้เราจะต้องไม่อ่อม และคติประจำใจวันนี้ก็คือ ถึงแม้วันนี้เราจะไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีเอง Good night บ๊ายบาย
I can't get you all that stuff, but I can give you all my love, free love.